ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒินะครับ ใน การหางานทำในช่องคนหางานกับพี่วุฒินะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะครับที่มีชื่อ เป็นผู้ที่ ได้เข้าไปเป็น ลูกจ้างเหมาบริการตามโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการ หรือว่า Tambon Smart Team นะครับ ซึ่ง หลายคนนะครับก็ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็มีอีกหลายคนที่ ต้องหางานทำต่อไป นะครับ ในวันนี้นะครับ คนที่ คาดหวังคนที่สอบ ลูกจ้างของโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการแล้วไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ เรายังมีอีกหลายหน่วยงานที่กำลังจะเปิดสอบที่กำลังจะเปิดรับสมัครอยู่นะครับ ต้องสามารถที่จะติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวใน YouTube ในช่องคนหางาน พี่วุฒินะครับ เราจะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการหางานทำนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย คาดว่าในเดือนข้างหน้าที่จะมีการเปิดรับสมัครในส่วนของข้าราชการพนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รับบุคคลภายนอกที่สำเร็จการศึกษาตั้งแต่ปวช ปวส ปริญญาตรี ไม่ต้องผ่านภาคกของกพ สอบเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นข้าราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างของการที่จะ จัดทำในรูปแบบของการสมัครสอบต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องก็สามารถที่จะเตรียมตัวได้เลยนะครับ คนที่มองหางานอยู่ต้องการความมั่นคงในหน้าที่การงาน ต้องการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะสอบ ไม่ต้องผ่านภาคกของกพนะครับ ก็สมัครสอบได้ นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่พลาดจากการสอบในโครงการลูกจ้างเหมาบริการในโครงในโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการนะครับ ส่วนคนที่ผ่านแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูหนังสือตกลงจ้าง มีเอกสารทั่วเป็นเอกสารหมายเลขหกนะครับ ซึ่งเป็นเอกสารแนบท้าย ของโครงการนะครับ ในหน้าตาหนังสือตกลงจ้างก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ สัญญาฉบับนี้ทำขึ้นที่ก็จะเป็นอำเภอที่น้องสอบได้ เขาจะเริ่มทำสัญญาจ้างเนี่ยเริ่มเริ่มนับหนึ่งก็คือวันที่หนึ่งตุลาวันพฤหัสที่จะถึงเนี้ย ก็จะมีผู้ว่าจ้าง นะครับกับผู้รับจ้างตัวน้องที่สอบได้คนที่อยู่ในระดับที่หนึ่งที่สองเนี่ยก็คือผู้รับจ้าง ในข้อที่หนึ่งในหนังสือตกลงจ้างบอกว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยตกลงจ้างและผู้รับจ้างตกลงรับจ้างทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงาน ควบคุมโรคติดต่อในเขตท้องที่ตำบล โดยมีกำหนดระยะเวลาจ้าง สิบสอง เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลา เดือน หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสามไปจนถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงเล็บเฉพาะวันทำการของทางราชการ นะครับไม่ได้จ้างตลอด ทั้ง สามร้อยหกสิบห้าวันนะครับจ้างเฉพาะวันทำการนะครับ ในเอกสารแนบท้ายนะครับก็จะมีรายละเอียดการจ้างเหมาบริการหนึ่งฉบับแล้วก็ต้องต้องเตรียมน้องต้องเตรียมสำเนาประจำตัวประชาชนไปด้วย นะครับ สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งฉบับ ความใดในเอกสารแนบท้ายหนังสือตกลงจ้างที่ขัดแย้งหรือ ความใดในเอกสารแนบท้ายหนังสือตกลงจ้างที่ขัดแย้งกับข้อความในหนังสือตกลงนี้ ให้ใช้ข้อความในหนังสือตกลงจ้างนี้บังคับในกรณีที่เอกสารแนบท้ายขัดแย้งกัน ผู้รับจ้างจะต้องปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้างทั้งนี้โดยผู้รับจ้างไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายหรือค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผู้รับจ้างนะหมายถึงตัวน้องที่สอบได้นี่แหละ แล้วก็ให้ถือตามหลักเกณฑ์และก็แนวทางในการจ้างลูกจ้างเหมาบริการตามโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการ Tambon Smart Team ในส่วนหนึ่งของหนังสือตกลงจ้างนี้ด้วย ผู้ว่าจ้างตกลงจ่ายค่าจ้างเหมาเป็นรายเดือนให้แก่ผู้รับจ้างในอัตราเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ค่าจ้างและการจ่ายเงินนะครับ ในข้อที่ สี่จุดหนึ่ง บอกว่า ผู้ว่าจ้างเนี่ยได้ผู้รับจ้างตกลงค่าจ้างเหมาบริการ ลูกจ้างเหมาบริการตามโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการ ระหว่างวันที่ เนี่ยก็ตั้งแต่หนึ่งตุลาสองห้าหกสามไปถึงสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ในอัตราเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยผู้ว่าจ้างจะจ่ายค่าจ้างให้กับผู้รับจ้างหลังจากผู้รับจ้างได้ปฏิบัติงานครบถ้วนสมบูรณ์และเสร็จเรียบร้อยในแต่ละเดือน แล้วก็ผู้ว่าจ้างหรือคณะกรรมการตรวจรับการจ้างหรือผู้แทนของผู้ว่าจ้างได้ตรวจสอบการปฏิบัติงานเรียบร้อยแล้ว ในข้อนี้หมายความว่าน้องจะต้องมีชิ้นงานเนี่ย ตามแบบรายงานในโครงการนี้ รายงานเป็นผลงานในแต่ละเดือน แล้วก็กรรมการตรวจรับในการจ้างหรือผู้แทนของผู้ว่าจ้างเนี่ยได้ตรวจสอบการปฏิบัติงานของน้องว่าถูกต้องเรียบร้อยตามแบบฟอร์มตามความต้องการของโครงการแล้วน้องจึงจะได้รับค่าตอบแทน การจ่ายเงินค่าจ้างนะครับก็ให้เป็นไปตามเงื่อนไขหนึ่งก็คือถ้าหากว่าผู้รับจ้างมาปฏิบัติงานครบถ้วน จะได้รับค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตามตามโครงการนะครับ ส่วนวันไหนไม่มาเนี่ยแล้ว วันไหนขาดเนี่ยตามตามประกาศตั้งแต่แรกก็คือเขาให้ตัดวันที่ขาดออก ไม่ใช่ว่าไม่มาไม่ใช่ว่า อ่า ไม่มาทำงานแล้วจะได้ครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่ได้นะเขาก็เฉลี่ยตามวันที่มาทำงาน หากผู้รับจ้างไม่มาปฏิบัติงานในวันใดเนี่ยจะไม่รับค่าจ้างนะแล้วก็กำหนดการจ่ายเนี่ยเป็นจ่ายเป็นรายเดือนให้ คำว่าผู้รับจ้างไม่มาปฏิบัติงานในวันใดจะไม่รับค่าจ้างเนี่ย หมายถึงไม่มาปฏิบัติงานในวันทำการนะ ในการส่งมอบการจ้างนะครับกำหนดส่งมอบการจ้างภายในวันทำการสุดท้ายของทุกเดือน วันทำการสุดท้ายของทุกเดือนนะครับ ถ้าถ้าเดือนไหนที่วันสุดท้ายวันสิ้นเดือนตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็ต้องถัดมาเป็นวันศุกร์นะครับก็ในวันสุดท้ายของการทำงาน แล้วก็หนังสือตกลงจ้างนี้ทำขึ้นสองฉบับมีข้อความเดียวกันคู่สัญญาได้อ่านข้อความเข้าใจโดยตลอดแล้วจึงลงลายมือชื่อไว้ เป็นสำคัญต่อหน้าพยานแล้วก็เก็บสัญญานี้ไว้ฝ่ายละฉบับนี่ก็จะมีผู้ ว่าจ้างก็น่าจะเป็น ท่านนายอำเภอนะครับ ผู้รับจ้างก็คือตัวน้องที่สอบได้แล้วก็จะมีพยานด้วยสองคนนะครับนี่คือ หนังสือตกลงจ้าง ได้ดูหน้าดูตาดูข้อความในหนังสือตกลงจ้าง นะเผื่อบางคน อยากจะเห็นล่วงหน้านะครับก็จะนำมาบอกกล่าว ในขณะที่เราเข้าไปทำงานเป็นลูกจ้างเหมาโครงการบูรณาการ ในส่วนนี้นะครับ อย่าลืมว่าเขาทำสัญญาจ้างเพียงแค่สิบสองเดือนหรือหนึ่งปี ในในขณะเดียวกันนะครับ ก็ต้องแสวงหาความมั่นคงเอาไว้ด้วยนะครับก็มีการสอบในหน่วยงานไหนที่จะสร้างความมั่นคงให้กับ หน้าที่การงานของเราได้นะครับก็ควรที่จะแสวงหาในการสอบครับยิ่ง อ อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ตามหมู่บ้าน ก็ อาจจะมี บรรยากาศที่ทำให้เราได้มีโอกาสอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นนะครับ การเดินทางไปทำงานการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่จากคนที่เคยอยู่เมืองต้องตื่นแต่เช้า ก็อาจจะต้องตื่น ตื่นแต่เช้าได้เหมือนเดิมแต่ตื่นมาแล้วอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบในส่วนอื่นต่อไปได้ นะครับ เอาล่ะนะครับท่านก็อยู่กับผมพี่วุฒินะครับมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวในการหางานต่างๆนะครับก็จะมาบอกกล่าวให้กับน้องๆได้ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับ ใน เร็ววันนี้ จะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเปิดสอบรับราชการขององค์กรปกครองท้องถิ่นมาบอกกล่าวให้กับน้องๆได้ติดตามนะครับ คลิปนี้ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับหรือท่านอยากจะให้พูดถึงเรื่องอะไรอยากจะดูรายละเอียดอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้ใต้ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับก็มีข่าวคราวก็มาบอกกล่าวให้นะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ